ผมอยากจะพัฒนาในสายอาชีพให้มันโตขึ้นเรื่อยๆโดยนำความรู้จากการที่เราเรียนมาเนี่ยมาพัฒนาสายอาชีพ ที่เรามีปัญหาคือเรื่องของการเข้าถึงเด็กกลุ่มชาติพันธุ์เพราะว่าในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเป็นโรงเรียนเครือข่ายขยายโอกาสทางการศึกษาเนี่ยเราไม่ทราบฉะนั้นปัญหาที่เราเจอเนี่ยเราต้องหาข้อมูลให้ชัดเจนแล้วก็เข้าไปอธิบาย กับตัวเด็กให้ชัดเจนว่าเรียนสายอาชีพดียังไงว่าเขาจบมาเนี่ยเขาสามารถไปทำอะไรได้บ้าง และปัญหาหนึ่งที่เราเจอก็คือเรื่องของผู้ปกครองเด็กส่วนใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยถ้าผู้ปกครองไม่อนุญาตก็ไม่สามารถออกจากหมู่บ้านได้เขาก็ไม่สนับสนุนส่งเสริมให้ลูกเข้ามาเรียนเพราะว่าคือเขากลัวลูกจะไปเกเรฉะนั้นเป็นปัญหาที่เราต้องมาคิดว่าเราจะทำไงต่อหรือสร้างกลยุทธ์อะไรต่อนะครับจากนั้นเราก็ลงพื้นที่มากขึ้นสร้างความเข้าใจผู้ปกครองมากขึ้นให้เขามองเห็นภาพของการจัดการเรียนการสอนสายอาชีพดียังไง
ก็เราต้องพยายามพูดคุยชักจูงแล้วก็ให้เขาเห็นเมื่อจบมาแล้วจะพัฒนาตัวเองได้อย่างไร
โครงการพัฒนาการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงงานในการสร้างนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของชุมชน ในเรื่องของเทคนิควิธีการถ่ายทอดให้ความรู้กับครูเครือข่ายนั้นเราพยายามที่จะสร้างความเข้าใจก่อนว่าในการสร้างสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมที่ตอบสนองต่อความต้องการชุมชนเนี่ยเป็นการส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยให้ชุมชนยอมรับจากนั้นเราก็พัฒนาสู่กระบวนการเรียนรู้ให้กับเด็ก เราพยายามทำให้เด็กเราเนี่ยรู้จักการแก้ปัญหารู้จักที่จะค้นหาความรู้ใหม่ๆโดยที่ครูต้องเป็นโค้ชที่จะคอยให้คำแนะนำแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้เขาเนี่ยมีแนวทางหรือวิธีการในการแก้ปัญหาถูกต้องตามหลักวิชาการ
คืออยากให้นักเรียนนึกถึงปัญหาของพวกสิ่งประดิษฐ์ก่อน เพราะว่าในส่วนโครงการของนักเรียนเนี่ยที่เราจะประดิษฐ์หรือสร้างขึ้นมาจะต้องคิดส่วนที่มันเกิดปัญหากับในชุมชนนะครับหรือสิ่งที่มันเป็นรอบตัวเรา ตอนนี้นักเรียนนักศึกษาก็จะทำโครงการสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยครับให้สอดคล้องกับชุมชนทั้งหมดเลย
โดยที่เรามีหน้าที่คือคอยแนะนำ support ในส่วนที่เด็กยังขาด พอหลังจากจบกระบวนการของการนำเสนอหัวข้อก็จะเข้าไปสู่การทำงานจริง นั่นคือเป็นไปตามขั้นตอนของวิชาโครงงาน
เด็กชาติพันธุ์เนี่ยเรามีหลากหลายชาติพันธุ์การทำงานของเขาเนี่ยเขาต้องคุยกันร่วมมือกันแล้วก็พูดคุยกันแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นซึ่งกันและกันฉะนั้นความสนิทสนมเนี่ยในช่วงของการเรียนหรือการทำงานด้วยกันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเขาก็จะไม่รังเกียจกันเลยว่าคนนี้เป็นชาติพันธุ์อะไรเนี่ยคือเราเป็นเพื่อนกันรักกัน ดูแลกันเราอยู่ด้วยกันเราทำงานด้วยกัน เราอยากจะให้เด็กของเราเนี่ยได้มีเวทีในเรื่องของวิชาชีพการได้ใบเซอร์ในการที่จะประกอบอาชีพที่มีเงินเดือนที่สูงขึ้นอันนั้นคือสิ่งที่เราจะพัฒนาทักษะวิชาชีพให้กับตัวเด็กของเรามากยิ่งขึ้น ในการทำงานจริงๆต้องพูดตรงว่าการทำงานจริงๆเนี่ยวิชาชีพคือความรู้และทักษะแต่วิชาชีวิตก็คือการอยู่ในสังคมสำหรับวิชาชีพเนี่ยยอมรับว่าเราสอนแค่วิชาพื้นฐาน แต่วิชาทักษะในการใช้งานจริงเนี่ยเด็กจะต้องเรียนรู้จากฐานประกอบการถ้าเขามีทักษะชีวิตที่ดีเป็นผู้ที่รู้จักแสวงหาความรู้ใหม่ๆรู้จักที่จะปรับตัวรู้จักที่จะพูดคุยคนอื่นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมีทักษะวิชาชีพเพิ่มขึ้นในเรื่องของการฝึกงานตรงนี้คือสิ่งสำคัญที่เราพยายามจะให้2อย่างเนี่ยมันผนวกกันฉะนั้นการที่เราเนี่ยให้เด็กไปฝึกงานไปเรียนรู้องค์กรเนี่ยเป็นการที่เราให้เด็กเนี่ยไปศึกษาว่าเราจะอยู่สังคมยังไงเราต้องปรับตัวยังไงเราต้องเรียนรู้ยังไง เรารู้สึกว่าดีใจนะเด็กในชาติพันธุ์เนี่ยเขาสามารถที่จะไปประกอบอาชีพมีรายได้แล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้นะคือสิ่งที่เรามุ่งหวังแล้วก็รู้สึกว่าดีใจครับ